ล่าสุดไร้งานไร้คนดู แต่งงานและมีครอบครัวที่สงบอุ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอบางที่หลายๆคนทราบกันดีสำหรับพระเอกมาดเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์ซึ่งในตอนนี้เจ้าตัวก็ไม่ค่อยรับงานเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะทุ่มเทเวลาให้กับครอบครัวช่วยภรรยาเลี้ยงดูลูกสาวที่กำลังอยู่ในช่วงวัยที่น่ารัก แต่ล่าสุดในเพจดังมีคอมเมนต์หนึ่งของชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า พระเอกคนนี้หมดยุคไปนานแล้วขายไม่ได้แล้วไม่มีคนดูแล้วสภาพโทรมมากไม่เหลือออร่าหรือความหล่อเลยอยากรู้ว่าเขาหล่อตรงไหนอะหน้าตาแบบคมเข้มสไตล์ต่างจังหวัดแนวช่องมากสีช่วงหลังๆเล่นละครก็แป๊กๆรัวๆทุกเรื่องโฆษณาก็ไม่ค่อยเข้าเอเจนซี่คนดูเทไปหมดขนาด กรงน้ำผึ้ง ยังไม่มีคนดูเลยงานพรีเซนเตอร์ก็ไม่ค่อยเข้าอีกไม่นานคงลาวการกลับบ้านนอกต่างจังหวัดขอนแก่นปัจจุบันแค่เอ่ยชื่อพระเอกคนนี้คนทั่วไปส่วนใหญ่เขาเหมือนหน้าหนีเอื่อมแล้วคงเหลือแต่แฟนช่องมากสีในกะลาเท่านั้นแหละที่ยังเพ้อเจ้ออวย